สวัสดีค่ะ เช้านี้มี ตัวช่วย สำหรับ หมอดู ที่ต้อง ใช้คำพูด หาลิ้นมังกรมาใส่กระถางตั้งไว้นะคะ ยิ่งยาวก็ยิ่งดีค่ะ นะคะ แล้วก็เอาดอกไม้สีขาวเหลือง สีส้มอะไรพวกนี้ค่ะ วางไว้ ปักไว้ร่วมกัน เอาดินใส่ เอาหินใส่ เอาน้ำใส่นิดหน่อย ลิ้นมังกรอยู่ในน้ำได้ค่ะ ก็เป็นแจกันไม่ใช่กระถาง แล้วก็ลอง ด้วยถาดสีเขียว สีเขียวคือเงินสด นะคะ เรา ต้องคุยกันด้วยเงินสดค่ะ โอนเงินก่อน แล้วค่อยคุยกัน ไม่ใช่โทรแล้ว โอนเงินไม่มีค่ะ เราจะ หายไปเลยติดต่ออีกไม่ได้นะคะ แล้วก็ต้องมีศีลห้า ไม่มุสา ไม่ เอ่อ สบถสบานนะคะ ไม่ด่า นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเราได้ นี่คือในตำแหน่งผู้อุปการะ นะคะ เจกันนี้จะอยู่ในตำแหน่งเงิน เห็นไหมคะ มีเหล่าแกสีแดง อยู่ในตำแหน่งความรู้ เราต้องรู้แปดทิศเลยค่ะ นะคะ หามาไว้นะคะ ลิ้นมังกร เขียวเหลืองนี่แปลว่าอันตราย นะคะ แต่มันก็เป็นต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศ นั่นก็คือคำพูดของเราก็จะคลีนด้วย ทั้งคลีนและเคลียร์ นะคะ หามาไว้ ตั้งไว้ ใกล้ๆตัว นะคะ จะได้พูดจา ภาษามังกรค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ